วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปพักผ่อน เสพบรรยากาศช้าๆ ฟังเสียงของธรรมชาติ กันที่ตำบลเล็กๆ ในจังหวัดเชียงใหม่ ที่รวมชนเผ่าชาติพันธุ์ 3 ชนเผ่า และมียอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศอย่างตำบลบ้านหลวง บ้านหลวง เสน่ห์แห่งขุนเขา
ที่นี่ ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ตำบลเล็กๆ ที่โอบล้อมด้วยขุนเขาและผืนป่าใหญ่ คือจุดหมายปลายทางของนักเดินทาง ผู้ที่โหยหาความสงบธรรมชาติ และวัฒนธรรมดั้งเดิม
บ้านหลวงขึ้นชื่อเรื่องอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในฤดูหนาว หมอกสีขาวจะปกคลุมยอดไม้ สร้างบรรยากาศแสนโรแมนติก จนหลายคนเรียกที่นี่ว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ที่นี่เป็นแหล่งเกษตรกรรมสำคัญ ทั้งสตรอเบอรี่ ลูกพลับ และพืชผักเมืองหนาว หากคุณมาในฤดูเก็บเกี่ยว จะได้ลิ้มรสผลไม้สดๆ จากสวน พร้อมสัมผัสวิถีชีวิตชาวไทยภูเขาที่แสนเรียบง่าย และอบอุ่น อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาด คือการตามรอยสายน้ำตกใสที่แทรกตัวอยู่ในหุบเขา เสียงน้ำไหลคือเพลงขับกล่อมแห่งธรรมชาติ ที่บรรเทาความเหนื่อยล้าจากชีวิตในเมืองได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญอย่าลืมแวะเยี่ยมชมตลาดท้องถิ่น เลือกซื้อผ้าทอมือ ของฝากจากชาวบ้าน และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรปลอดสารพิษ ทุกชิ้นคืองานฝีมือ และภูมิปัญญาที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เมื่อแสงสุดท้ายลาลับขอบฟ้า หมู่บ้านแห่งนี้จะเงียบสงบ เปิดโอกาสให้เราได้ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง และเก็บความทรงจำดีๆ ไว้ในมุมลึกของความทรงจำ ตำบลบ้านหลวงดินแดนเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ และความอบอุ่นของผู้คน ถ้าคุณกำลังมองหาสถานที่พักใจ ที่นี่กำลังรอคุณอยู่